วันนี้ผมพามารีวิวกับเจ้า Bmw เอฟ สามสอง Coupe สองประตู ที่ใส่ชุด Projector Laser สว่างไกลได้มากกว่า แปดร้อย เมตรนะครับ เดี๋ยวผมพามารีวิวให้ดูกันชัดๆเลย คันนี้นะครับติดตั้ง Projector Laser ไปแล้วจากค่าย Osram ราคาโปรโมชั่นจัดอยู่ที่ สองหมื่น กว่าบาทนะครับต้องบอกเลยว่าสว่างมากจากตรงนี้นะครับไปตรงนู้นเนี่ยอยู่ที่ประมาณ แปดร้อย เมตร พอดีเป๊ะเลยที่ผมวัดไว้นะครับนี่คือไฟต่ำนะครับที่เป็นชิปเลเซอร์นำแสง อันนี้ไฟสูง เห็นไหมครับ สูงเนี่ยยกขึ้นไปอีกนะครับ นะครับไกลมาก ต้องบอกเลยว่าอันนี้คือเลเซอร์จากค่าย Osram แท้จริงข้อดีของเขานะครับคือมีชิปเลเซอร์อยู่ตรงนี้มีอยู่สองดวงดวงใหญ่เนี่ยเป็นเลเซอร์ไฟต่ำดวงบนนี่เป็นเลเซอร์ไฟสูงนะครับลงเนี่ยครับเห็นชัดเจนเลยครับแฉก วี มาเป็นเลเซอร์แสงช้อนสีเหลืองนะครับสาดตรงไปไกลสุดแปดร้อยเมตรระยะมุมกว้างตรงนี้ผมให้มากกว่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเลนถนนเต็มๆนะครับสำหรับความกว้างนะครับในสองลูกนี้บอกเลยว่าไกลมากๆใครอยากได้ไฟหน้าสว่างเลเซอร์สว่างขนาดนี้ตัวนี้ตอบโจทย์ครับ เป็นไงกันบ้างครับหลังจากที่ผมพาชมโปรเจคเตอร์ที่สว่างที่สุดในตอนนี้ให้ดูแล้วก็สำหรับใครนะครับที่กำลังต้องการแก้ไขเรื่องปัญหาไฟหน้าไม่สว่างเนี่ยโปรเจคเตอร์ laser light จากค่าย Osram ตัวนี้ผมว่าตอบโจทย์ในราคา สองหมื่น กว่าบาทเนี่ยกับความสว่าง แปดร้อย เมตรเนี่ยผมว่าคุ้มครับแถมตัวนี้รับประกันนาน สอง ปี ก็สำหรับท่านใดนะครับที่สนใจบอกก่อนเลยว่าตัวนี้เนี่ยติดตั้งได้กับรถญี่ปุ่น แล้วก็รถยุโรปเกือบทุกรุ่นเลยคนที่เป็นโปรเจคเตอร์โรงงานอยู่แล้วนะสำหรับคนที่เป็น reflector เนี่ยก็ทำได้แต่ใช้เวลานิดหน่อยในการทำก็สำหรับลูกค้านะครับท่านใดที่สนใจสามารถติดต่อเข้ามาได้ที่เพจ Facebook นะครับ Ohm XenonRA Garage ช่องทางการติดต่อยังมีทั้ง Facebook นะครับ ไลน์ แอดนะครับผมช่อง YouTube แล้วก็เบอร์โทรนะครับตามด้านล่างนี้เลยสำหรับลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อมาเลยครับทางเรามีสินค้าหลายเกรดต้องบอกว่าโปรเจคเตอร์เนี่ยมีตั้งแต่แบบหลัก ห้าพัน ถึง สองหมื่นห้าพัน ตัวท็อปสุดเลยเรามาคุยรายละเอียดกันว่ารถลูกค้าเป็นยังไงอยากได้แบบไหนเดี๋ยวผมแก้ไขจัดการให้สว่างดีขึ้นเองครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ